โอเคนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันต่อจากวันนั้นที่ผมทำเรื่องเกี่ยวกับ การใส่พวงมาลัยนะ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานนะครับ ว่างผมก็เลย มีเวลาที่จะทำนะ โอ้ย ยิงหัวโคกแล้ว อันนี้ก็คือผมจะใส่เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ แต่ยังไม่ได้เดินไฟนะครับ แค่ติดตั้งไว้เฉยๆ เพราะว่ายังไม่มีอะแดปเตอร์ที่จะใส่กับ ฟิลเตอร์ ที่จะเป็นตัวต่อของมันนะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่อันนี้ติดตั้งไว้ก่อน ให้มันดูสวยงาม แล้วก็ อาจจะเดินไฟไว้ เวลาเปิดไฟแล้วไฟมันขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมเลือกจะติดเอาไว้ตรงไหนนะครับ อันนี้ผมใส่ วัดรอบ ไป ตอนนั้นนะครับ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็ใส่ตัว shift light ไว้ตรงนี้ เวลารอบถึงที่ผมกำหนดอ่ะ ไฟมันก็จะขึ้นมานะครับ อันนี้ นี่ อันนี้ก็เป็น โดยรวมของคอนโซลนะครับ แต่ เจ้า ตัว วัดรอบ3ตัวนะครับ ผมเลือกที่จะมาใส่ เอาไว้ตรง นี้นะครับ อันนี้มันเป็นที่เกที่เขี่ยบุหรี่อะนะ แต่ยังไงเราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ผมก็เลย จะมา ทำการ ใส่ไว้ตรงนี้ ติดไว้ตรงนี้นะครับ เอียงหน่อยหนึ่ง เอียงระดับนี้กำลังดี โอเคมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยครับ เห็นไหม ได้ยัง เดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนการทำกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ถอด อันนี้เกออกหมดแล้วนะ เดี๋ยวผมจะทำการวัด ยึดติดกับตัวนี้ไว้ นี่ตัวที่เขี่ยบุหรี่อันนี้ เดี๋ยวมาดูกัน พอเท่ากันก็มาครับ เอาให้ กึ่งกลางไว้ เพื่อ ติดแขนเลย นี่ นี่นะครับ ผมก็มาร์กเอาไว้ ให้มันอยู่กึ่งกลางอย่างเงี้ย เผื่อถ้ามันไม่ตรงมากเราก็จะได้เลื่อนได้ชึบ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  แฮะ ทีนี้ก็ ทำการเจาะ นี่ น็อตที่ผมใช้นะ อันนี้ นิดเดียว เดี๋ยวเอา ดอกที่มันใกล้เคียงกัน แต่ก็ใช้ดอกเล็กนำก่อนอยู่ดีนะครับ โอเคแล้วครับ ตอนนี้ก็ กลับบ้านแล้ว หมดเวลา ไม่ทันนะ ผมก็เลย ทำได้แค่นิดเดียว ตอนนี้ก็เหลือแค่ใส่นะครับ อันนี้ก็ เจาะรูเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะทำการยึด อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ มันจะเอียงหน่อย ผมจะให้เอียงหน่อย โอเค เรามายึดกัน อันนี้ก็เอาไขได้ ไว้ก่อน ผมยังไม่ได้ไขแน่นมากอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวต้องเดินพวกระบบไฟ ตรงนี้กันอีก โอเค เดี๋ยวเรามา ใส่เข้าไปในรถกัน โอเคนี่นะครับ อันนี้มันอาจจะมืดหน่อยนะ เพราะว่ามันกลางคืนนะครับ นี่นะ จะเป็นอย่างนี้ จะอยู่อย่างนี้ นี่เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นที่ผมทำนะ นี่ เดี๋ยวไว้จะถ่ายกลางวันให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยว ผมจะ ติดตั้งอีกอย่างหนึ่งนะครับ เพิ่งมีไอเดียได้หาที่ยึดได้สักทีเพราะว่า ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันอยู่มานานมากแต่มันไม่ได้ยึดผมแค่เอาวางไว้ในรถนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมได้ไอเดียแล้วว่าผมจะเอาไปไว้ตรงไหน เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ ถอดเบาะอีกแล้ว <laughs> คือผม ไอ้เจ้าตัวถังดับเพลิงอันเนี้ย นะครับผมอ่ะ คิดไว้อยู่แล้วว่าผมจะใส่ไว้ในรถแต่ผมยังไม่รู้ว่า ผมจะใส่ไว้ตรงไหน ได้โอกาสที่ว่าใส่เบาะตัวนี้แล้วก็มีเนื้อที่ที่เหลือพอดีที่มันสามารถที่จะใส่ได้นะครับผมก็เลย ได้ไอเดียเอามาแปลงใส่เจาะรูที่แท่น ที่ขา เก้าอี้ขาเบาะแทนนะอันนี้ก็คือตัวรางมันนะครับ นี่ เดี๋ยวทำการมาร์กตำแหน่ง แล้วก็เจาะ นี่มันก็จะอยู่อย่างเงี้ย ระดับอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเราถ้าสมมุติว่าเกิดกรณีที่ต้องใช้จริงๆ ผมก็ อยู่ข้างตัว พอดี มาร์กตำแหน่งเจาะรู แล้วก็นี่คือ น็อตที่ผมจะใช้ทำการยึดนะ นี่พวกนี้แหวนสปริงกันคาย แล้วก็น็อตล็อก นี่ครับ นี่ก็คือพวกที่ผมต้องใช้ อันนี้น็อตที่เหลือจากการทำกระจกนะก็เก็บเอาไว้ก็ยัง เอามาใช้งานได้ต่อ โอเคเรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ทำการใส่ติดตั้ง โอเค พอดีไหมเนาะ <laughs> เย้ พอดีครับ แล้วก็ แหวน 3 อัน สปริง 3 อัน <coughs> ก็น็อตล็อก 3 ตัว โอเค โอเค นี่ครับ เย่ โอเค เสร็จนะครับ เป็นการเสร็จไป ปึ๊บ ว้า พอดีเลย เป๊ะ นี่ครับ มันก็จะเห็น วิธีใช้ตรงนี้กันรับพอดีตรงนี้ ไม่โยกเยกละ สวยงาม ไป ทีนี้ไปดูติดตั้ง โอเค นี่ก็ ทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเกี่ยวกับ เรื่องเกวัต แล้วก็ถังดับเพลิงนะครับ ในคลิปนี้ก็มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ ในการติดตั้ง ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่า ผมทำยังไงบ้างนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่า ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะ อันนี้ก็คือ เสร็จแล้ว นี่นะครับ เข้าทางดับเพลิงก็จะอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ ปรับเบาะมาไม่โดน มันจะเฉียดๆหน่อยนะครับ เห็นไหมอันนี้ แล้วก็เบาะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ ภาพมันก็อาจจะมืดหน่อยนะครับ เดี๋ยวไว้ยังไงก็จะถ่ายให้ดูรอบๆอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรเนาะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเรื่องเดินสายไฟของเกวัตผมก็จะรอตัวอะแดปเตอร์มาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมค่อยทำทีเดียว อันนี้ก็เอาใส่ไว้ให้มันดูสวยๆ ก่อน ยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็แนะนำผมได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ